นี่คือด้านหน้านะครับของสวนบริเวณบ้านครับ ของสวนของคุณพ่อเฉลิมครับ อากาศเย็นดีทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราไปพ่อกับคุณพ่อท่าน ที่ข้างบ้านเลยครับที่ ท่านอยู่ทำงานอยู่ข้างบ้านเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
เดี๋ยวสิบอกอีกทีหนึ่งแล้วสิมีพันธุ์ใหม่
ครับอันนี้ก็คือ
อ่าสิปลูกพันธุ์ใหม่มา
คุณพ่อเฉลิมนะครับนามสกุลนี่ยังครับ
อ่าพุทธธรรมครับ
พุทธพุทธอะไรครับ
อ่าพุทธธรรม
พุทธธรรม คุณพ่อเฉลิมพุทธธรรมนะครับ แม้แต่กล้วยของคุณพ่อเนี่ยครับที่ ที่หวีอยู่ทางเขาสวนองุ่นเนี่ยครับ เป็นกล้วยที่งามที่สุดแต่ว่ามีป้ายซื้อ <laughs> มีป้ายซื้อจองครับโอ้ผมก็ เสียดายเลย คุณพ่อเพิ่นว่าทุกอย่างถือจองไว้หมด นี่นะครับความสวยงามของกล้วยน้ำว้ามันพันธุ์หยังล่ะพ่อเนี่ย น้ำว้าธรรมดาเนาะกำลังงามแล้วเจ้าของจักมันผู้ใด บ่มาเอาครับกล้วยแตกมาหรอโอ้เสร็จ กำลังน่ากินเลยครับนี่คือกล้วย โอ้ประเดิมด้วยกล้วยนี่พ่อ
ฮะ
ประเดิมด้วยกล้วย
กล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้าธรรมดา
ครับคุณพ่อเฉลิมเนาะ
แม่ล่ะไปสวัสดีครับสวัสดีขอโท้ษหลายๆเด้อ
หวัดดีครับพ่อครับหวัดดีครับโอ ครับอันนี้คือคุณพ่อเฉลิมครับไล่
<laughs>
ไล่หยังก็คุณพ่อ
อ่าโคกกองสวนเกษตร
ไล่โคกกองสวนเกษตรครับเมื่อนี้ผมมาก็
ครับ
มาสวยๆแล้วก็แล้วก็ คิดว่าที่ที่เหลือหลายหลายโลเด้อวนรถไปสองเที่ยวมาพ่อกับเจ้าของสวนเพิ่นครับคุณพ่อ
<laughs>
ก็ เพิ่นก็ได้บอกให้ฟังเนาะ ครับเดี๋ยว
ก็ขอโทษเอากันยาตุลามีแน่
ครับที่นี่มีแต่คนจองไว้หมดครับองุ่นของคุณพ่อนะครับก็เลยคิดว่า มาแล้วบ่เสียเที่ยวก็เลยสิ ให้ คุณพ่อเพิ่นนั่นพาเบิ่งกันที่เหลือเนี่ยครับ จักหน่อยเนาะครับคุณพ่อ ครับนี่ก็มาถึงไร่ สวนองุ่นของคุณพ่อเฉลิมแล้วครับ ตามที่ เสียมาติดตามเบิ่งว่า ได้ข่าวว่าองุ่นสิเหลือหลายปานใดเนาะเป็นสวน ของทางภาคอีสานเนาะพ่อเนาะ ของทางภาคอีสานเฮาครับ เกี่ยวกับ ปลูกองุ่นได้ครับ เป็นแห่งแรกของ ของขอนแก่นเนาะพ่อเนาะ ของจังหวัดขอนแก่นไหมครับเราก็ สามารถ
มีหรือว่ามีอยู่
ครับสามารถเอ่อปลูกทั้งขอนแก่นทั้งบ้านไผ่เนี่ยเป็นคนแรกเลยครับที่ลงในเฟซว่า อ่าสิบเก็บวันที่สิบห้าสิบหกพอดีหวยสิออกพอดี ก็เลย ก็เลยมาก่อนวันที่สิบห้าสิบหกครับ เป็นอันว่าทุกอย่างถูกจองไว้หมดหมดสิ้นเลยครับอันนี้คือไร่ของคุณพ่อเฉลิมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกับองุ่นอันสวยงามครับ
มากก็บอกว่าส่งดอกมันเปรี้ยวอยู่ทีนี้มันก็ยังเปรี้ยวอยู่
ครับแต่ว่าเขามาแล้วเขายังเอาแม่นบ่ครับพ่อ
ทีนี้เขายังเอา
ครับ
พวกว่าเอาไปก็เขียนซื้อจอง
แล้วเขาก็ จองไว้หมดเนาะคุณพ่อก็เป็นคนขยันครับแล้วก็
<laughs>
ปลูกทุกอย่างเลยทั้งบวบบวบมันบวบหยังก็พ่อน่ะ
ก็ผูกกันจองไม่
อ๋อบวบยาวครับนี่
เลยบอกเลย
ยาวเป็น
มันมันคืองวงสร้างก็เลยเอิ้น
อ๋อบวบงวงช้างครับมีแต่หน่วยถึงดินนะครับนี่คุณพ่อเพิ่นก็บ่อยู่ครับแดดๆนะ
งวงสร้าง ที่ที่เหลือมี
คุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ตลอดครับขออนุญาตเพิ่นสิไปถ่ายบักองุ่นครับที่เขาจองไว้แล้วเนาะ
<laughs> ทายเลย
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้องุ่นที่เขาจองแล้ว <laughs> โอ้เสียดายครับมื้อนี้
ถ่ายรูปไปก่อน
ครับผมถ่ายรูปไปก่อนก่อนที่สิ
เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบ
ครับ อยู่
ต่อไปอาจจะมีสายพันธุ์
คุณพ่อเนี่ยที่อยู่นี่หม่องใดก็บ้านหยังก็
อ่าบ้านโคกกองหมู่ที่สอง
บ้านโคกกองหมู่ที่สองตำบล
อ่าหินตั้ง
ตำบลหินตั้ง
อำเภอบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่แต่ว่าอยู่เขตกุดลังเนาะพ่อ
เอ่อเขตชายแดนพอดี
อ๋ออยู่อยู่เขต
รับกับอำเภอบ้านไผ่
ติดต่อพอดีครับพอดีผมผมเล็งลงน้ำแข็งไว้ก่อนต้องได้เลี้ยวกลับอีกหาซอยบ่พอ
เออบ่ไปซอยน้อง
<laughs> ครับก็ดีแล้วขอบคุณครับที่ได้มา
ที่อ่า
พ้อไร่ของคุณพ่อเนาะ
ซอยซอยนี่จักเป็นของผู้ใดนะ
ไร่โคกกองติ
อ่าโคกกองสวนเกษตร
ไร่โคกกองสวนเกษตรครับของคุณพ่อเฉลิมนะครับนะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะครับในคราวต่อไปนี่เดี๋ยวผมสิจองตั้งแต่ตอนนี้ละ <laughs>
ต่อไปบ่จองละ
ครับครับครับ
ไปมาก่อนก็ได้ก่อนเลย
เออ หากผู้ใดมามาก็ซื้อไปโลดแม่พ่อเพราะว่าผู้ใดก็อยากชิมแม่นว่าล่ะเพราะว่าในความแห้งแล้งแม้แต่เขียดก็หากินบ่ได้แต่ปลูกองุ่นได้กินนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะพ่อเนาะ
เออแม่น เออ
ครับครับครับผม
สดใสแล้วเนาะ
พ่อคุณพ่อเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีครับแล้วก็แข็งแรงพร้อมครับเดี๋ยวผมสิไปเยี่ยมชมไอ้องุ่นที่เขาจองแล้วที่เหลือๆนี่ครับ
เออถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่ง
จักหน่อยกันครับขอบคุณครับพ่อครับนี่ก็ซื้อพันธุ์ไว้มาลากาว่าซั่นครับอันนี้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยครับแต่ว่ามีป้ายซื้อติดหมดมื้อนี้ก็ถือว่าเฮามาเบิ่งเพื่อเป็นประสบการณ์เนาะนี่ก็เป็นพันธุ์ไว้มาลากานะครับของคุณพ่อเฉลิมเพิ่นตอนนี้พวงองุ่นนั่นหายไปเกือบหมดแล้วครับเพราะว่าคนมาจองไว้หมดครับแล้วก็องุ่นบ่ทันได้หวานก็พากันเอาไปหมดแล้วครับ <laughs> แม้แต่ผมมาถึงไร่ผมก็บ่ได้ คือสิบ่ได้จักโลดอกครับมื้อนี้เพราะว่าเขาจองหมดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งพวงมันครับของไว้มะละกาเนาะนี่ครับก็สวยงามครับเดี๋ยวประเดิมพวงแรกให้เบิ่งครับอันนี้ประเดิมพวงแรกของไว้มะละกาครับหน่วยใหญ่โอ้น้ำลายไหลเลยนะครับแต่เสียใจตรงที่ว่ามีป้ายซื้อแล้วครับติดไว้แล้วเพิ่นจองไว้หมดแล้วครับนี่นี่คือองุ่นไร่ของคุณพ่อเฉลิมนะครับอยู่เขตติดต่อกุดลังบ้านไผ่นะครับอยู่ข้างโรงน้ำแข็งทลาทิพย์ซอยเข้ามาครับอันนี้โอ้หน่วยเป็นตาครับนี่ก็ถือจองครับเนี่ยถือจองแล้วเรียบร้อยครับอ่านว่างบ่มีครับนี่ก็เป็นมีป้ายซื้อครับป้ายซื้อจองเรียบร้อยครับถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับว่าของอีสานที่ปลูกได้ที่บ่คือคนอื่นเขานี่เพิ่งสิเป็นช่อองุ่นเขาก็มาจองหมดแล้วครับผมอันนี้ไม่ถึงช่อมันหน่วยใหญ่ครับช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงนะครับแดดก็พอสมควรครับนี่ก็คือพวงองุ่นครับที่มีคนจองแล้วเรียบร้อยในแต่ละในแต่ละพวงนะครับมีคนจองแล้วเรียบร้อยครับครับนี่ก็เบิ่งความหนาความดกของดินแดนของอีสานนะครับเขตอำเภอบ้านไผ่กับกุดลังครับเป็นถิ่นที่ปลูกองุ่นได้เป็นผลสำเร็จครับโดยคุณพ่อเฉลิมเนี่ยครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ในคราวต่อไปก็สิพักต้นประมาณสี่เดือนนะครับหลังจากพักต้นก็จังค่อยสิ มีการติดดอกออกผลอีกเทื่อนึงครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เบิ่งว่า อีสานเฮานั้นมันเฮ็ดได้อีหลีครับอยู่ที่ความขยันขันแข็งของคนที่สิเฮ็ดครับ เพิ่น คุณพ่อมีโครงการหลายอย่างครับทั้งสิปล่อยปลาทั้ง ส่วนองุ่นนั่น องุ่นนี่เพิ่มจำนวนให้เด้อพ่อเนี่ยมันบ่พอต่อความต้องการ มันบ่พอพอกับความต้องการของราษฎร <laughs> ครับบ่พอ บ่พอที่เขาสิสั่งจองผมมาผมก็บ่ได้ได้จักโลเลยนี่ ครับนี่ก็ไว้มะละกาครับ ครับผม ถ่ายเบิ่งความสวยงามนะครับของช่อของ พวง ของพวงองุ่นที่เขาจองไว้หมดแล้วครับ นี่ครับ ซึ่ง ผู้ที่มาหลังจากนี้ก็ได้แต่เบิ่งซื่อๆครับ พันธุ์ไว้มะละกาอันนี้เพิ่นก็สิตัดพร้อมที่สิตัดแล้วครับ แต่ว่ารายชื่อนั่นเขาจองไว้ครับคนจองเขาก็สิมาเอาตาม ตามที่เขาจองไว้เนาะ อันนี้ก็ถ่ายเบิ่งครับ ป้ายชื่อเพิ่นก็ ชื่อลบหมดแล้วแต่ว่าเพิ่นก็สิพิมพ์ไว้อยู่ นี่คือ พวงในระยะไกลๆครับ พวงขององุ่นของพันธุ์ไว้มะละกาเนาะ ที่ออกมาเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งอีสานเฮา ที่บอกว่าแห้งแล้งกำลังสิเชิดหน้าชูตาขึ้นมาอีกครั้งครับ โดยการปลูกองุ่นครับ ผู้ใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมมาศึกษาครับเพิ่นได้ครับ คุณพ่อเฉลิม เพิ่นก็ให้ความรู้ กับทุกท่านนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ ฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์นะครับ ก็มาอยู่ที่สวนองุ่นของคุณพ่อเฉลิมครับ แห่งอำเภอบ้านไผ่เขตติดต่อกุดลังเฮานี่ครับ อันนี้คือไว้มะละกาครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ ซึ่งพวงนี้ก็มีคนจองแล้วเช่นกันครับ เขาจองไว้หมดแล้วครับในสวนนี่ นี่ พวงนี้ก็ สวยงามพอสมควรครับ มื้อนี้ผมก็มาเยี่ยมชม ความงามของไว้มะละกาขององุ่นพันธุ์นี้นะครับ ที่อีสานของเฮานี่ สามารถปลูกได้แล้วครับแล้วก็สวยงามพร้อม แล้วก็บ่พอกับความต้องการของประชาชนครับ ของลูกค้านะครับ โดยเฉพาะลูกค้า ต่างถิ่นที่แวะมาเยี่ยมเยียนและจองไว้นะครับ นี่คือ สุดยอดของดีของภาคอีสานขึ้นมาอีกแล้วครับนั่นก็คือองุ่นครับผม ดินแดนอีสานปลูกได้แล้ว ครับนี่ก็อีกพวงหนึ่งครับ ของ องุ่นเนาะไว้มะละกาครับที่ ถูกจองเรียบร้อยนะครับ นี่คือความสวยงามของ ขององุ่นดินแดนอีสานครับ ส่วนรสชาตินั้น คือสิหวานกรอบ นะครับ หวานกรอบจนคนจองเต็มไปหมดครับ บ่มีเหลือแม้แต่พวงเดียวครับ ครับนี่ก็คือความดกนะครับความสวยงามขององุ่นของภาคอีสานของเรานะครับเนาะ ครับ เป็น บ่มีเหลือแล้วครับยอดการสั่งจอง มีป้ายติดเรียบร้อย หมดแล้วครับ นี่คือความสวยงามนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมก็สิขออนุญาตประมาณนี้ก่อนครับเพราะว่าบ่มีเหลือไว้สำหรับคนที่มาช้าก็หมดแล้วนะครับเอาไว้ให้มันออกผลคราวต่อไปท่านผู้ชมก็จั่งค่อยมาติดต่อทางไลน์เลยครับคุณพ่อเพิ่นว่าสิบ่ให้จองอีกแล้วว่าซั่นผู้ใดมาก็ให้ซื้อเอาเลยว่าซั่นครับซึ่งก็เป็นแนวคิดใหม่ที่ดีนะครับก็ไว้งวดหน้าครับเราค่อยมาซิมรสชาติมันสิเป็นจั่งใดครับถ่ายกล้วยอีกจักหน่อยกันครับงามโอ้งามแท้กล้วยหวีนี่แต่สำคัญมีคนจองกันบ่จองผมก็สิเอาเอาซะดอก ครับพ่อขอบคุณครับผมสวัสดีครับครับ
หลายเด้อ
ครับผมอันนี้คุณพ่อเพิ่น
เอาไว้โอกาสใหม่เด้อ ตามสัญญาที่ว่า
ขอบคุณคุณพ่อเพิ่นที่มาเยี่ยมเพิ่นแล้วก็ไว้มีโอกาสหน้าจั่งค่อยมาแวะใหม่เนาะพ่อเนาะครับซึ่งมันบ่เพียงพอคือว่านะต่อไปบ่ต้องให้จ
ทดลองทดลองเบิ่งซื่อๆครับ
ครับพ่อต่อไปบ่ต้องให้จองครับผู้ใดมาไล่ก็ซื้อเอาเลยเพราะว่าผมมานี่ผมกะสิมาซิมเด้อนี่
เออแล้วประกาศพร้อมกันเลย
ครับบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าผมมาเห็นก็ถือว่า
ขอบคุณหลายที่แวะมาเยี่ยม
เห็นความสำเร็จ เห็นความสำเร็จความแข็งแรงเนาะพ่อเนาะความจิตใจมุ่งมั่นนะครับผมสวัสดีครับ
ครับโชคดีเด้อ